โอ้โห โอ้โห
Up the bass and turn up the
เกม Dark Deception เพิ่งจะ
Keep your eyes open, love.
ถึงด่านที่สามแล้วนะฮะ
The statues in this place are awfully lifelike.
โอ้โห ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศนี้ต้องบอกเลยว่ายังกับ พระราชวัง เปิดแมปมาก่อนเลย เฮ้ย อันนี้มีให้เก็บแค่ห้าสิบอันเองเหรอ easy ดีอย่างเงี้ย ทำไมต้องมาตอนกลางคืนด้วยวะ มึงไม่มาตอนกลางวันวะ เออ เอ๊ะ
I wonder who does the landscaping here. Very impressive.
อาเฮียปิดแล้ว เฮ้ย ทางวงกตเหรอ อันนี้เริ่มยังอ่ะ มาแล้ว เสียงเฮียอะไรวะ
In case you were wondering, yes, those footsteps are getting louder.
เฮ้ย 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 มันขยับได้ ไอ้เชี่ยมันขยับได้ อย่างนี้เราก็ต้องหันหน้ามองมันตลอดใช่ปะ
Where are you going? There aren't any soul shards here.
ไปแล้วครับ โอ้ยเหี้ย
You know what they say, love.
<laughs> โดนก็ให้แล้ว
Watch your step. It's hard to run with a gaping hole in your foot. In case you were wondering,
โหเขาวงกตอ่ะ
yes, those footsteps are getting louder.
เฮ้ย ต้องวิ่งถอยหลังดิถ้างั้นอ่ะใช่ปะอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
You know what they say, love. Sticks and stones.
โอ้โห โอ้โห
Maybe you should rub some dirt on it.
อย่าขู่กูด้วยเสียงได้ไหม อืมต้องหันหน้าเข้าใส่อัน สุดท้าย
This zone is clear. Get to the manor.
เข้าบ้านแล้ว
Mm, how nostalgic. I used to have a manor like this. Much bigger unannounced.
<laughs> เข้าปราสาทได้แล้วฮารุฮารามากเหี้ยอะไรวะน่ะกูเพิ่งเห็นใครยืนอยู่ข้างบนน่ะ อ๋อนี่เริ่มแล้ว หูสามร้อยสี่อัน กลัวอะไรล่ะครับ อุ้ย อุ้ย ปีดแล้ว
I think it.
โหด่านนี้แม่ง แม่งโหดจัดเลยเฮีย ว้าย
You know what they say.
เกาจมูกก็ไม่ได้เฮียกูคันจมูกชิบหายเลยตอนเนี้ย
They're using the ring's power to create living statues.
จังหวะอย่าลุ้นเยอะ
What a waste.
โอ้โห โอ้
Look out, a trap!
โหโคตรยากเลยอ่ะ
Oops, too late.
อีกแค่หกเก้าเองโอ้โหเลขกำลังสวยเลย
The idea is to avoid the traps, love.
ตอนนี้ครับ DoubleK เขาล็อกหลบแบบดิจิตอลแล้วไปต่อ ตกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ยังไปต่อได้ฮะเพราะว่าเขามีแกนวาร์ป จากนั้นเขาเจอหนึ่งตัวแต่เขาไม่สนใจฮะเขายังคงวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆ ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วทั้งหมดนะครับขาดแค่ห้าสิบสี่เอ้ยสี่สิบห้าเท่านั้น ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วเหลือแค่สี่สิบครับ ไม่ได้แดกกูหรอกแล้ว speed ครับเขา speedrun ครับ วิ่งไปแล้วฮะ ล็อกโลดิจิตอลเขาเก็บเข้าสี่มุมเมืองนะครับ ตอนนี้ครับ ตัวเฮียอะไรเขาก็ไม่สนใจแล้วครับ โอ้โห warp ครับแกน warp ครับ แกน warp ได้ใช้แล้วฮะ มาไกลมากครับตอนนี้เขามาไกลมาก เขาเข้าห้องโถงแล้วครับ เขาโดนกระทืบ
I think it wants to give you a hug.
เข้ามุมก่อน เข้ามุมเข้ามุม โอ้ย เหลือสิบอัน ถ้าเราเข้ามุมมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้เว้ย แล้วเดี๋ยวผมจะโผล่ตรงนู้นตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าในห้องนี้มีห้าอัน แต่ว่าส่วนอื่น สามสองหนึ่ง โอ้ยเหลืออีกสองอันตรงนี้ มันจะไปยังไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ หวายหวาย อีกแค่สองอัน สองอันอยู่ไหน เอ้ย
You've done it. Now get the ring piece while you still can.
Get the ring you you still อะไรวะอ่านไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหข้างล่างมึงเล่นนี่อะไรกันน่ะ ไปได้เหรอวะ เฮ้ยประสาทไหม ออกไงอ่ะ อันนี้แคบ ไม่มีอะไรตามมาใช่ไหม เพลงมึงอย่าบิ้วขอร้องเพลงอย่าบิ้ว ไม่มีอะไรตามมา เฮ้ย
There's no escape
อะไรเอายังไม่จบ หวาย โอ้โห โอเค ฆ่ากู เลย
You seem to really enjoy pain, don't you?
No escape for you, mortal.
เชี่ยออกไม่ได้ ไปแล้วจ้า ไอ้เชี่ยโอ้ตายแล้ว ด่านแรกตุ๊กตาลิงด่านสองเด็กผีด่านสามโจรสลัด ด่านสี่ เป็ดผี
Bring it, bring it back, back. Bring it back, back. Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it back, back.